เอ้า
จอบพาหมอน้องมึงไปเก็บเด้อไม่เต็ม
จอบพาน้องไปเก็บเลยพี่ติม
หัวจะปวด
เกตถ่ายอะไรกันถ่ายคลิปรอ รอ
รอ
อะไร
อะไร
ถ่ายคลิปแกล้งไหม
ให้คลิปแกล้งไง
รำคาญ
รำคาญ
เออตามมา
ต้องตามมา
นี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเปอร์เกต Channel นะครับผมคลิปนี้เราจะมาทำอะไรรู้ไหมเราจะมาเอาคืนพี่เปอร์ คลิปที่แล้วพี่เปอร์ทำกับเกตไว้ มันไม่หนักหรอกแต่มันน้อยใจนะครับผมวันนี้เราจะมาแกล้งพี่เปอร์ด้วยการ พูดตามพี่เปอร์ทุกคำนะครับผมทุกช็อตอืมอืมเออเออก็จะพูดตามทุกคำเลยนะครับผมเรามาดูกันว่าพี่เปอร์จะหัวร้อนขนาดไหน เจอแน่ อยู่ข้างในครับพี่เปอร์อยู่ข้างใน
ไม่เห็นวะ
กดเข้าที่หน้า
กดเข้าที่หน้าโปรไฟล์นิดนึง อะไร
อะไร
ใครอะไรกัน
โปรไฟล์ใครครับ
อะไร
อะไร
โปรไฟล์ใครนี่เพจกูนะ
ไม่โปรไฟล์ YouTube อะ
ไม่โปรไฟล์ YouTube อะ
อะไร
อะไร เอ้า
จอพาหมอน้องมึงไปเก็บเด้อไม่เต็ม
จอบพาน้องไปเก็บเลยพี่ติม
หัวจะปวด
เกตถ่ายอะไรกันถ่ายคลิปรอ รอ
รอ
อะไร
อะไร
ถ่ายคลิปแกล้งไหม
ให้คลิปแกล้งไง
รำคาญ
รำคาญ
สอง
สองอืม
อ๋อทำปกนี่ว่าลืมเลย
ปกของอันไหน
ปกของอันไหน
ยูทูบ
มันน่าจะมืดนะ
เมื่อไหร่จะมือหน้าเกต
เกต
แล้วกูส่งรูปให้มึงทางไหนเปิดออน
เป็นบ้าเลย
เป็นบ้าอะไร
ทำไมถ่ายคลิปแกล้งกันเหรอ
ทำไมถ่ายคลิปแกล้งกันเหรอ
รำคาญ
รำคาญ
เกต
เกต
แล้วแต่คือ
เย็ดแต่
หยุดพูด
หยุดพูด
จอบ
จอบ
ไม่ต้องอีเรียกกู กูจะเป็นอากาศ
เอาไปด้วยจีขึ้นก่อนนะ
เอาเป็นรูปไอจีขึ้นก่อนนะ
เพื่อ
เพื่อ ทำไม
หืมหืมหืม ไปอาบน้ำนอนไป
ไปอาบน้ำนอนไป
ปวดหัว
ปวดหัว
เขาอยากนอนโรงพยาบาลมั้ง
เขาอยากนอนโรงพยาบาลมั้ง
นั่งเถอะจะไปนู่นละ
นั่งไปเถอะเดี๋ยวไปนู่นละ
ต้องตามมา
ไม่ต้องตามมา
ต้องตามมา
ต้องตามมา โดนโดน เอาไงต่อดีพี่เอาไงต่อดี
อันนี้มึงทำอะไรก่อนเนี่ย
ไม่เหมือนวีนผมจะเดินตามไปเมื่อกี้เหมือนวีนนะผมไม่กล้าเดินตามไป
เอาเลยเมื่อกี้มันก็ยังนั่งขำอยู่ไม่หรอ
เออ
ขำๆแต่ว่าเอาเอาต่อไหม
แต่ตอนเรื่องอันนี้มันคือมึงทำคลิปแกล้งมันคืนเหรอ
เออ
โอ้ยหัวจะปวดเนาะ
ทำเกินแน่ผมก็อยากแกล้งมั่ง เอาไงต่อ
เอาดี อยู่ในห้องอะไร
ไปตามไปเลย
เราเป็นสายลุยทุกคน
เอาให้สุด
ไปเลยนี่แหละต่อเลย
ไป
ทำแล้วเราต้องทำให้สุดใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วเนี่ย
อยู่ข้างในพี่เปิดไปเปิดไป
เออจัดเลย อย่าไปกลัวดิ
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
เพื่อ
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 นี่
มันยึด
เพื่อหืมหืมหืมอยากตายเหรอ
ยิกตายเหรอ
เกด
กรีด
กำลังปวดหัวอยู่
กำลังปวดหัวอยู่
จุบหน่อย
จุบหน่อย
อ้าวจะ จุบหน่อย
จุบหน่อย
มาดิ
มาดิ
นี่มาดิมาดิ มอง
มองไง
เฮ้ยท่ายทำไมเนี่ยงง
ไปในงง
จุบหน่อย
จุบหน่อยมาดิ
นี่
ก็มาดิ
ไม่พูดตามเหรอ
ไม่พูดตามแล้วเหรอ
ขอจุบหน่อย
ก็มาดิ
นี่ ไม่ได้รับพอแล้วเหนื่อย
เหนื่อยพอแล้วเหนื่อย
เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยก็หยุดเล่นดิ
เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยเลยดิ
หืมหืมหืมมันเคี้ยว
มันเคี้ยว
เก๋ไปอาบน้ำนอน
เก๋ไปอาบน้ำนอน
ไม่ต้องว่า
ไม่ต้องมา
เป็นเรื่องแล้ว
เยี่ยม ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วก็ไม่พูดแล้วไงก็ปิดคลิปแล้วแกล้ง เอาคืน
ก็รู้แล้วรู้แต่ถือกล้องไงว่าต้องถ่าย เอาไง
เอา
โดนแล้ว
ปิด
หืม หืม
ก็จะมาปิดคลิปอ่ะ
ก็ปิดดิ
ปิด
ก็กดปิด ปิดคลิป
ก็ปิดดี
ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครชอบฝากกดฝากกดอะไรอีกอ่ะ
ปิดกระดิ่งติ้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 งเฮ้ยไม่ได้
ฝากกดบล็อก ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะดูว่า เด็กน้อยทำคลิปอะไรนะครับผม ไปครับผม บ๊ายบาย